สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบียร์นะคะ เบียร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของมิตซูสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะพามาชมนะคะ เป็นเจ้า Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสองคันนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าแต่งหล่อแต่งเต็มน่าดูเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ คันสีเทาดำนะคะ จะเป็นอักษร Xpander Cross นะคะ สีโครเมียมแบบนี้นะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะของ Sport Leader M ค่ะ ตัดขอบสีเทาดำแบบนี้นะคะ ตัด two-tone แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันสีเขียวกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะ สีเขียวนะคะ หลังคาดำนะคะ จะมีอักษร Xpander Cross นะคะ สีดำเงานะคะ แบบนี้มาจากโรงงานนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นกล้องหน้านะคะ ซึ่งคันนี้เราติดเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้า request แบบนี้เราก็จัดให้นะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้ให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ Xpander Cross นะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ สีเทาตัดสีบรอนซ์เงินนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นคิ้วล้อจากโรงงานนะคะ แบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะจะมีไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะเราใส่สเกิร์ตข้างให้กับคุณลูกค้านะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นกาบข้างนะคะ สีเทาบรอนซ์แบบนี้ให้ด้วยค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นเบ้ารองมือนะคะ ลาย Kevlar ค่ะคันนี้ ส่วนฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ แล้วเราก็มีกันสาดนะคะ สี่ชิ้นให้ด้วย คันนี้นะคะก็จะมีราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถติด rack หลังคาเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของคันสีเขียวกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างของคันสีเขียวหลังคาดำนะคะ ก็จะมีล้อแม็กเหมือนกันนะคะ คิ้วล้อเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นหลังคาดำเนาะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นกล้องรอบคันนะคะ ที่ติดกระจกมองข้างด้วยนะคะ เป็นหลังคาดำแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าราวหลังคานี่ก็ใช้งานได้จริงนะคะ สามารถใส่ rack หลังคาได้ของแคลรี่บอยนะคะ ฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยค่ะ เบ้ารองมือเราก็มีติดให้ด้วยนะคะ กันสาดข้างค่ะของ Xpander นะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะมีกาบข้างสีเทาแบบนี้ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านท้ายรถนะคะสองคันนี้นะคะ จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าทั้งสองคันนะคะ เราเริ่มจากคันสีเขียวหลังคาดำเนาะคันนี้เราจะไม่ได้ใส่สเกิร์ตให้นะคะ แต่เราติดเป็นเซ็นเซอร์ท้ายให้นะคะคันนี้แล้วก็เป็นแบบประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ติดแค่นะคะเบาๆเลยค่ะภายในนะเราแถมเป็นพรม หก ดี ให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็มีเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้เหมือนกันนะคะ ภายในเราก็แถมเป็นพรม หก ดี ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นสเกิร์ตหลังนะคะของ Sport Leader M ค่ะ มาพร้อมกับปลายท่อคู่แบบเหลี่ยมแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยค่ะ เรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม เนาะ เป็นพวงมาลัย Pajero นะคะ multifunction ที่พวงมาลัยเรามีให้ครบนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ ของด้านคนขับเนาะก็เป็นระบบดิจิตอลเต็มรูปแบบค่ะ ถัดมานะคะ เราเปลี่ยนเป็นจอหน้าขนาด สิบ นิ้วให้นะคะ เป็นระบบ Android นะคะ สามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้มีกล้องหน้าบันทึกให้อีกนะคะ คันนี้นะคะเบียร์แถมเป็นพรม หกดี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สครับเพจนะคะ สองชั้นแบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังรถกันต่อค่ะ คันนี้นะคะเบียร์แถมเป็นจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วให้ด้วยนะคะ จะ connect กับจอหน้าเนาะเพื่อผู้โดยสารแถว สอง แถว สาม นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจการแต่งแบบคันสีเขียวนะคะ หรือว่าคันสีเทาดำนะคะ สามารถติดต่อที่เซลเบียร์ได้นะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าเลือกรับโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เซลเบียร์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.